ชื่ออะไรครับ
ปอร์เช่ค่ะ
ปอร์เช่ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
จริงๆอยู่ที่เจ็ดสิบไร่อะค่ะ
อ๋อแล้วทำไมถึงมาที่นี่อะครับ
ใช่ เคยเป็นเด็กทุนของที่นี่อะค่ะก็เลยเหมือนกับว่าเรามาเป็นรุ่นตั้งแต่รุ่นเด็กแล้วก็มาเป็นอาสาดูแลน้องๆรุ่นต่อๆไป
อืม อืม คือมีหลายคนบอกว่าเจ็ดสิบไร่มันอันตรายคิดยังไงกับสิ่งนี้ครับ
ค่ะ คือมันจะมีในมุมแคบๆกับมุมกว้างถ้าคนมาสัมผัสก็จะมองว่าปลอดภัยมากกว่า
อืม
มันไม่ได้ว่าอันตรายค่ะ
อืม
เพราะว่าในที่นี้มีความปลอดภัยหลายอย่าง มีทั้งมูลนิธิที่มาช่วยเหลือดูแล คนในนี้ก็คือจะดูแบบว่าน่าสงสารมากกว่าอันตรายค่ะ
อืม
มันมีถึงหนึ่งความลำบาก เด็กครอบครัวไม่สมบูรณ์ แล้วก็เรื่องการทำมาหากินก็เหมือนกับยากลำบาก
อืม
ไม่ได้เข้าถึงเหมือนคนทั่วๆไปอะไรเงี้ยค่ะใช่
อืม ใช่ใช่ทำไมคิดว่าหลายคนเขาคิดว่าที่นี่อันตรายมันมาจากไหนอะเขานี่
น่าจะโดนในมุมของในกลุ่มเล็กๆ เหมือนน่าจะยุ่งกับในสิ่งที่ไม่ดีอะไรประมาณเนี้ยจริงๆ
อื ม
คนข้างนอกจะมากลัวคนข้างในใช่ไหมคะกลายเป็นว่าคนข้างในกลัวคนข้างนอกมากกว่า
อืม อืม
บางทีคนเราอยู่ตั้งแต่เล็กจนโตก็จะรู้ว่าอ่ะครอบครัวนี้เป็นยังไงเติบโตมาแบบไหนอะไรไงมากกว่า
อืม
แต่คนที่เราต้องกลัวคนในชุมชนจะต้องกลัวคนข้างนอกว่าคนนี้เข้ามาในรูปแบบไหน
อืม ใช่
มัน
จุดมุ่งหมายของเขาคืออะไร
ใช่ค่ะใช่นะคะ
แต่เราก็มีความสุขนะที่เห็นน้องๆแต่ละคนตรงนี้มีประมาณสี่ห้าคนมั้ง
ใช่ ใช่ใช่ค่ะส่วนใหญ่ก็จะซนในของของเขาใช่ค่ะ
<laughs> กำลังยิ้มใหญ่ตรงนี้ <laughs> กันใหญ่เลย <laughs>
ถ้าเด็กเจอกับคนในกลุ่มที่ไม่ดีน้องก็จะไม่ดีตามเขา
อืม ใช่เขาจะปรับตามสิ่งแวดล้อมนั้น
ใช่ใช่ค่ะคือเด็กเราทุกคนต้องเผชิญอะไรหลายๆอย่างอยู่แล้ว
ใช่ใช่เพราะว่าคนที่เราโตขึ้นด้วยกันมันจะรับอิทธิพลจากคนนั้นมาโอเคดีใจที่น้องๆได้รับการศึกษาโอเคขอบคุณนะครับวันนี้
ใช่ ค่ะ ใช่ ค่ะ ได้ค่ะขอบคุณค่ะยินดีค่ะ
ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดี
ได้ค่ะยินดีค่ะ
<laughs> ขอบคุณนะครับ